สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องช่างนุMoedlนะครับ วันนี้จะมารีวิว รถดำนะครับ สมาชิกใหม่ของเรานะครับ เดินทางมาจากอู่ช่างเบียร์นะครับ อันนี้นะครับ ช่างนุเอามาบิวใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นเจ้าฟูโซหัวปลาดุกนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับ สักพักครับ วิ่งดินครับ นี่นะครับ ช่างนุได้มาบิวใหม่นะครับ มิชลินติดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ทำบังฝุ่นเป็นทรงใหม่นะครับ แต่ก่อนมันจะ เป็นทรงแบบ เบี้ยวนะครับ ตัวนี้ก็มาทำดัดแปลงใหม่นะครับ แล้วก็ตีตีเลสนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นรถมือสองครับ เอามาบิวใหม่ครับ นี่ครับ ท่อตัวนี้ก็มาปกติครับเดิมๆครับหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับ กระจกยุ่นอันนี้ช่างนุก็ทำเองนะครับ ไฟไฟก็ ช่างนุทำใส่นะครับ มีชื่ออยู่นะครับ นี่นะครับ หมวกนี้มันมากับรถนะครับ หมวกครับ นี่ครับ บางฝุ่นนี่หูจัดนะครับหูจัด ข้างนี้ก็ตีเลสเหมือนกันครับ บางฝุ่นอันนี้ท่อนะครับ ท่อแต่ก่อนมันจะเป็น แฝดสีครับ แฝดสีเหมือนกัน แต่มันจะห่างครับ มันไม่ได้ติดกันแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเอามาแปลงใหม่ครับ ครับ บางฝุ่นนี่ก็ทำใหม่ครับ เพราะว่ามันหักครับระหว่างขนส่ง นะครับ ดำก็ยกได้นะครับ ตีเลสนะครับ กระบะตีเลสนะครับ ตรงสามมิตรนะครับ ด้านท้ายก็ตีเลสนะครับ นี่ครับตามฝุ่นครับ ไฟตรงไฟท้ายนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ภาพโดยรวมนะครับ ก็จะโหดๆสักนิดนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนะครับ ขอบคุณครับ